มื้อนี้ได้ไข่เจียวให้คุณยายกินค่ะ ไข่เจียวกับผัดเส้นค่ะพี่น้องค่ะ ผัดเส้น แล้วก็ผัดหน่อไม้ แล้วก็ไข่ต้ม นี่ล่ะค่ะ อาหารเช้ามื้อนี้ เอากินบัดนี้ กับข้าวเมนูอาหารบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะ มีส่ำนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีต้มปลาข่อใหญ่ มีกินเมนูไข่ๆก่อนค่ะมื้อนี้
อืมอีหล่าก็ใส่ปัญหามาหลายแนว แหมก็สิกินเบิดบ่เนาะ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บซุอันเอาโลด ของไข่ต้มของไข่เจียว มีแต่แนวแซ่บๆจักว่าสิกินหยังแหน่อีหล่าก็จักมันเฮ็ดมาหลายแนวคัก
เอากินกินบัดนี้ หลายแนวให้เลือกกิน เมนูอาหารบ้านๆ เน้นไข่ค่ะมื้อนี้ เน้นๆ ไข่เน้นๆ ไข่ต้มไข่เจียวค่ะพี่น้องค่ะ ผัดหน่อไม้คุณยายก็กิน อ่ะ คุณยายบ่แสลงดอกค่ะพี่น้อง กินได้ ผัดเส้น ใส่หมู ใส่ไข่คือกันค่ะ เน้นไปทางไข่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แซ่บเลยล่ะนี่แหม
ไข่เน้นๆ อืม แซ่บล่ะ เน้นๆไข่ <laughs> คันเฮ็ดใส่แบบนั้น ปรุงใส่เครื่องแบบนั้น มันก็กินบ่ได้หลาย ถ้าต้อง ก็เลยอยากให้กินต้ม มันจั่งเบิดเป็นฟองนะคะพี่น้อง อย่างน้อยมื้อหนึ่งต้องได้กินไข่หนึ่งฟอง
อืม
กินไข่เจียวก็ได้ มันมีไข่ มีไข่อยู่ทั้งสามอย่างมื้อนี้
มีแต่
ไข่ใส่ในผัด
มีแต่ไข่ก็แซ่บอยู่เดะล่ะ
อืม เอากิน แซ่บก็กิน มื้อนี้อากาศหนาว เทิงหนาวเทิงลมค่ะพี่น้อง เย็น ลมหนาว ลมพัดตึง เย็นเย็นมื้อนี้ แต่ถ้ามีแสงแดดออกมาก็เริ่มอุ่นขึ้นละ อันนั้นฮอทดอก อันใดแซ่บกว่าหมู่ยาย
อันนี้
อิหยัง ผัดเส้น <laughs> ผัดเส้นแซ่บกว่าหมู่พี่น้อง เอาแซ่บผัดเส้นก็กินผัดเส้น ผัดเส้นก็มีไข่คือกันหั้นล่ะ มื้อนี้เน้นๆไข่ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ